สบายดีเด้อ เฮาสินาทีเนาะ น้ำปูตัวนี้ข้าพเจ้าจะหมกแบบนะ แห้งเนาะ สบายดีเด้อ เฮาสิ อันน่ะ หมกอันน่ะปลาเนาะ ใส่กระบอกไม้ไผ่นะพี่น้อง ปลาตัวนี้จะเป็นปลาน้อยที่เมื่อวันนี้เฮาไปอันน่ะ เฮาไปจับอยู่หนองปลามานะพี่น้อง เฮาสิอันน่ะ เอาตัวนี้มาใส่กระบอกไม้ไผ่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเฮาสิเอามาอันน่ะ มาปิ้งเนาะ โอ้ย ผ่านไป 30 นาทีกว่านาทีเนาะ มันก็จะไหม้หมดแล้ว น่าจะสุกแล้วที่เนาะ ปลาหมกในกระบอกไม้ไผ่เนาะ มื้อนี้แหละเฮากินข้าวแล้ว ข้าพเจ้าสิไปยิงกระรอกเนาะ ป้า มันก็ได้ไหนตัวกูฮะ สิไป จ้าละก่อน จ้าละก่อน ไทยอันน่ะ หน้าไม้ที่ข้าพเจ้าเฮ็ดได้นะ หากก็เฮ็ดได้ 2 วันนี้ ตัวนี้เฮาสิเอาไปทดลอง แน่ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลย ตัวนี้เฮาเฮ็ดได้ บ่ได้ถ่ายเนาะ แต่ยัง ตัวนี้ยังคัน ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ยังบ่ทันแห้งดีปานใดเนาะ โอ้ย ตัวนี้นี่ก็ประมาณ 2-3 เดือนตื่ม หรือว่า 1 ปี ปีหน้าเนาะ ตัวนี้ยังแห้งบ่พอเทื่อ แต่ตัวนี้มันแห้งพอแล้วนี่ มันจนดำหมดแล้วนี่ ตัวนี้นะ ตัวนี้นี่ยิงถึกสุดเลย ตัวนี้ระยะ 15 เมตรลงมานี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยแหละตัวนี้ มันก็มีแห้งเนาะตัวนี้ ถ้าว่าข้าพเจ้าไปนะ ข้าพเจ้าสิใช้ตัวนี้ยิงนี่ ยิงซับพอหัวมันแหละเนาะ น่าจะบ่พลาดหรอก ถ้าว่าใช้ตัวนี้ยิง เพราะว่าตัวนี้ตัวใหญ่แล้ว ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเก่าเนาะ ตัวนี้ใหญ่ แล้วคันตัวนี้เฮาสิเอาไปไว้ให้มันดำก่อน บางนี้เขาสิเอามาทอดให้มันกรอบๆแล้วก็ ตำเจียวแล้วก็ เอาตัวนี้นะตัวนี้นี่เมนูเด่นเลยตัวนี้ เมนูเด็ดๆเมนูสุดยอด แต่ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เมื่อวานนี้เขาไปจับเนาะ แบ่งคนละได้ประมาณนี้ประมาณหลายคนเติบเลย ประมาณนี้
Chỉ mất tiền chỉ to làm gì nè.
ไม่รู้แต่ตัวสายจะเนาะกี่
Tôi mới giờ ta.
ตัวนี้จะเป็นปลาดุก เอาสีเลือกนะตัวที่มัน เอาไปทอดได้นะพี่น้อง ถ้าว่าตัวได้เขาทอดได้ก็ทอดตัวนี้เขาสิเทนาเขาสิเฮ็ด นะ นึ่งหรือว่า ต้มกินเนาะต้มส้มเนาะแต่เขาจะเลือกเฉพาะ ปลา ตัวนี้จะเป็นเขาจะนะทอดเนี่ยมันจะกรอบกว่า มันจะแซ่บกว่าเนาะ จะนอนมันก็จะหมกกี้มาในกาดัวจะนอนนะ อาจารย์จะเกาเนาะจีมาเจียวอริยเนาะ
Chả mới cho một cái nữa.
ใช้ตะวันขึ้น ตัวนี้นี่ หอมสุดๆเลย ตัวนี้เมนูนี้สุดยอดแล้วแหละ ปัญชาปลอชื่อเราจะไม่เจ็บพวก เอามีด
Nó khó tàng.
ไปเอามีดมาผ่าเอา อันนี้ปลาดุกจอนเพ่งก็
Phén chỉ lái à? Áo.
เมนูนี้สุดยอดเลย กรอบๆอร่อยมาก
Cho nó sẽ cắt.
นี่ ตัวนี้เขาหมกเขาจะบ่ใส่น้ำเนาะเขาจะหมกแบกนะแห้งเนาะพี่น้องตัวนี้ สูตรของมัน เขาจะบ่ใส่น้ำเนาะ ข้าพเจ้าจะลงซิมคำนี้ให้เบิ่งเนาะ ร้อนๆนะพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยแหละ สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูนี้ใช้ได้เนาะ ปลาตัวนี้จะเป็นปลาขาวทอดนะ สุดยอดเลย มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเนาะมื้อนี้ กินข้าวเจ้าก่อน มื้อหน้าสิ นึ่งข้าวเหนียวกิน ตัวนี้จะเป็นน้ำปู น้ำปูตัวนี้ข้าพเจ้ามักสุดๆเลย น้ำปูเนาะตัวนี้ โอเค ประมาณนี้ก็พอแล้ว ยัดใส่ สุดยอดเลย ไปก็สามแน่นอนก็ติดตามมา
หมดเดียว
Muga.
กับนั่นใจซอกับเนาะ เออ เอาไปเจอนั่นใจมา 再个了。
Nó chọn
Nó chọn cái kia. Nào, kỹ.
Nó có nói à? Ờ, con chạy áo. Ai nhìn đã áo? Cái áo nó có.
哎，反正晚上学好，就去找吧。那晚上好学吧。
Ừ. Đó không thì nó không được.
你是那种啊？
Ừ, đó phải nó trái rồi. Ủa đó cái gì phải nó cũng đã bà.
哎，没电了。啊，别啊！
แล้วก็เอาจานนะกัน
Phải nó cứ nó sao? Bà, ừ, phải cũng đã bà. Ừ, phải nó cũng đã. Phải luôn.
地边，那是哪边？
Ờ, cũng có gì. Ờ, nó có quay, nó có bên này. Có lên cháo bây giờ.
คือนกขวาง
Ừ.
Nó có mò mò.
Em đi rồi, băm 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 táo rồi.
เนาะ
ตัวยี่ว่าขวางอย่างนั้น
我也是照过，
Đúng rồi.
用这照过这干呢，就照过这边也好，是嘛？这边就这边去照过。
Tiag. Chẳng nó còn tiếp có.
Nó chưa chế được à?
เอาหน่อย
我们好
Có ít kho sao?
我该啥？咱不打嘛，打我看，打打就没打嘛。
เออเลยอยากก่อมันไปต้นนั้น
我是个了这没打架。一样的，我们那个是什么？这一弄还用我还得好看呢。那你弄没毛光的，你搞啥的就搞的一弄还一弄还一弄还弄。但是就是呢，就像这就没咋钱。但是这就我爸爸这可能我看看。我当在有一块，我打理的。哎，我。